สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนช่อง บ้านลัคกี้2565ทุกท่านนะครับผมทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะครับ วันนี้นะครับผมกับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่านะครับผมวันที่ของวันที่25นะครับ วันที่25เดือน ตุลาคม2566นะครับผมตรงกับวันพุธนะครับพี่น้อง วันนี้ก็มีแนวทางมาฝากมาตอน FC คือเก่านะครับเป็นแนวทางของลาวพัฒนานะครับผม วันนี้จะเป็นของลาวพัฒนานะครับ สำหรับ ลาวพัฒนางวดที่ผ่านมานะครับผมก็ จับคู่หลุดไปนะครับจับคู่หลุดไปนะครับผมแต่ว่า เขาเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งรูดนะครับเลขวิ่งรูดเนี่ยเขา เกือบทุกงวดนะครับผม เมื่อวานก็ให้กันตรงๆนะครับให้บนนะครับผมให้บน7นะครับ ให้บน7ก็เข้าไปที่87นะครับผมแต่จับคู่ว่าเขานะครับ จับคู่ก็ได้แค่เฉียดนะครับผม ก่อนจะเข้าไปเบิ่งในทางตัวเลขมื้อนี้นะครับผมก็ไปเบิ่งคลิปคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ เอาละครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับผม สวัสดีเป็นกำลังแรงใจกับทางช่องนะครับให้กำลังใจกันไปนะครับผมก่อนกดไลค์กดแชร์นะครับ แชร์ออกไปเปิดกว้างกันนะครับผมก็ ถ้ามักถ้าชอบนะครับ แนวทางตัวเลขนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมกดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำนะครับผม สิบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับตัวเลขเด็ดๆแนวทางดีๆจากทางช่องนะครับผมก็ กดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมนะครับก็จะได้พลาดนะครับผม แอดอัปโหลดคลิปเสร็จนะครับผมคลิปก็จะเด้งขึ้นที่หน้าจอโทรศัพท์ของท่านทันทีนะครับผม เอาครับมาเบิ่งกันนะครับผมสำหรับลาวพัฒนามื้อนี้นะครับลาวพัฒนาวันที่25เดือน10เดือนตุลาคม2566นะครับผม เลขในตารางนะครับเลขในตารางนะครับผมก็มี3 9 2 5 4 7 0นะครับ3 9 2 5 4 7 0นะครับผม ก็ ไปบ่มักที่แอดจับคู่ให้นะครับจับกันได้เองนะครับในตารางนะครับผม ในตารางมันนี้บ่น่าจะพลาดนะครับ เพราะมันพลาดมาแล้ว2งวดนะครับในตารางนะครับผม ในตารางมี3ตัวแตกเลยนะครับ สำหรับตัวรูดวิ่งนะครับผมรูดวิ่งก็มี9กับ5นะครับ9กับ5นี่ครับเป็น จะมาหลักร้อยตัวหนึ่งนะครับผมคิดว่าน่าจะมาหลักร้อยตัวหนึ่งครับหลักร้อยผมจะจิพลาดงวดเว้นงวดนะครับผมแต่งวดที่พลาดนะครับ งวดนี้ว่าน่าพลาดนะครับหลักร้อยนะ สูตรเข้าจริงนะครับสูตรทำจริงนะครับมี9กับ5มีเลข4ตัวนะครับ9 5 7 8นะครับผมหลักร้อยนะครับ9 5 7 8ต้องมาตัวหนึ่งนะครับผม สำหรับจับคู่นะครับผมจับคู่ ก็จะได้4 5 2 5 7 2 9 7 4 9 4 2 5 7 9 3 2 2 5 9เลขเบิ้ล บ่ได้มาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับคิดว่ากับบ่แน่นะครับผมเลขเบิ้ล งวดนี้กับบ่แน่กันนะครับ สำหรับ เลข3ตัวกับ4ตัวนะครับผม มีอยู่2หาง นะครับอย่างละ2หางนะครับผม เลข3ตัวก็มี9 2 5 5 9 7นะครับผม9 2 5 5 9 7สำหรับเลข4ตัวนะครับก็มี4 9 2 5 7 9 2 5นะครับ ก็จะ ได้ประมาณนี้นะครับผม ก็มีชุดหนึ่ง4 9 7 5ชุดนี้ก็น่าสนครับผม ก็ จะได้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทาง ลาวพัฒนาวันที่ 25 เดือน 10 ปี 66 นะครับผมก็ได้ประมาณนี้นะครับผมใครมักใครชอบก็แคปหน้าจอไว้นะครับผม ก็ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดก็ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มักจัดขัดผ่านนะครับผมบ่มักกะเบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับผมก็ หรือว่าจะนำมาเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นก็ได้นะครับ อยากจะทำ สุดความสามารถนะครับ พยายามอยากจะให้พี่น้อง FC ทุกคนถือนะครับผมแต่ว่าบางเทื่อมันก็ หลุดไปนะครับผมก็ บ่ฮู้ว่าสิจั่งใดนะครับก็มีแต่คำขอโทษนะครับผมขอโทษขออภัยนะครับผม ถ้าผิดพลาดไปนะครับผมก็ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอฝากไว้นะครับผมขอฝากไว้นะครับสำหรับแนวทางตัวเลขนะครับ ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับผมโชคหมานนำกันนะครับ ขอให้โชคหมานถูกหวยรวยเงินไปทุกคนนะครับผมก็ที่สำคัญก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกคนนะครับขอให้โชค ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปนะครับ คิดสิ่งใดขอให้ได้สมหวังปรารถนานะครับผม เดินทางไปใส่มาใส่กันนะครับก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ